เกาะติดกันต่อกับเรื่องที่เราเกาะติดอย่างต่อเนื่องครับนั่นก็คือสถานการณ์การสู้รบในพม่าวันนี้มีรายงานการสู้รบในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับเพราะอย่างที่บอกตอนต้นรายการนั่นแหละครับการสู้รบในพม่านั้นมีมิติที่ค่อนข้างซับซ้อน แต่ละพื้นที่คู่ขัดแย้งแตกต่างออกไป ฝั่งหนึ่งแน่นอนเหมือนกันครับกองทัพพม่าเป็นคู่ขัดแย้งในทุกพื้นที่แน่นอนแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งคือกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์ที่เราใช้คำรวมๆเนี่ย แต่ละที่ก็มีกลุ่มชาติพันธุ์ที่แตกต่างกันออกไปและก็กำลังเดินหน้าในทิศทางที่อาจจะเหมือนหรืออาจจะต่างกันก็ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือเราจะไปดูที่เมืองลอยก่อกันก่อนนะครับเพราะว่าการสู้รบระหว่างกองกำลังผสมกะเหรี่ยงกะยากับทหารฝ่ายรัฐบาลพม่าที่จังหวัดลอยก่อเมืองหลวงของรัฐกะยายังมีการสู้รบอย่างหนักหน่วงครับ เพราะว่ากองกำลังผสมพยายามยึดเรือนจำที่เมืองลอยก่อที่ทหารพม่าหนีเข้าไปอาศัยอยู่ ขณะที่กองทัพอากาศพม่ายังระดมทิ้งระเบิดบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงส่งผลให้ไฟไหม้บ้านเรือนราษฎรเป็นวงกว้างนะครับ รายงานนี้มาจากผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนรายงานอ้างแหล่งข่าวผู้นำระดับสูงของกองกำลังกะเหรี่ยงขยาที่เปิดเผยถึงสถานการณ์การสู้รบที่เมืองลอยก่อซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐกะยา บอกว่ายังคงมีการสู้รบอย่างหนักหน่วงครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ากองกำลังผสมกะเหรี่ยงกะยาสามารถบุกเข้าพื้นที่เรือนจำเมืองลอยก่อได้ส่วนหนึ่ง และยึดอาวุธปืนทหารพม่าได้ 17 กระบอกแต่ยึดได้ไม่นานก็ต้องถอนกำลังออกมา ในช่วงเย็นของวันเดียวกัน เพราะว่ากองทัพพม่าเนี่ยได้ส่งเครื่องบินขับไล่มาทิ้งระเบิดอย่างหนัก เป้าหมายที่ถูกทิ้งระเบิดเนี่ยก็เป็นพื้นที่ในเรือนจำเมืองลอยก่อแล้วก็บ้านเรือนของชาวบ้านโดยรอบส่งผลให้เกิดไฟลุกบ้านเรือนประชาชนกว่า 30 หลังคาเรือน รายงานระบุแบบนี้นะครับว่าทหารพม่าในรัฐกะยาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองเอกของรัฐกะยาที่มีชื่อว่าเมืองลอยก่อนั้น ตอนนี้เหลือฐานที่มั่นเพียงแห่งเดียวก็คือเรือนจำที่เมืองลอยก่อเนี่ยแหละครับส่วนที่ตั้งสำนักงานรัฐบาลเมืองลอยก่อได้ถูกกองกำลังผสมยึดได้เมื่อวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วและทางฝ่ายกองกำลังผสมได้ใช้เป็นที่ตั้งหน่วยติดอาวุธเรียบร้อยแล้วด้วย โดยในช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนธันวาคมเนื่องจากปฏิบัติการ 11-11 ของกองกำลังผสมกะเหรี่ยงกะยาได้โจมตีเรือนจำลอยก่อทำให้เกิดไฟไหม้อาคารบางส่วนของเรือนจำ ทหารพม่าเนี่ยก็ได้หนีเข้าไปอาศัยเรือนจำได้กักตัวนักโทษไว้เป็นตัวประกันแล้วก็ใช้นักโทษเป็นโล่มนุษย์เพื่อต่อต้านกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์ เครือข่ายนักโทษการเมืองแห่งชาติเมียนมาและสมาคมนักโทษการเมืองชาวกรณีบอกว่าสถานการณ์ในเรือนจำเมืองลอยก่ออยู่ในขั้นวิกฤตแล้วก็มีการสู้รบรุนแรงมากขึ้นนักโทษมีความต้องการอาหารและยาอย่างเร่งด่วน องค์กรพันธมิตรกำลังติดตามทุกวันและเตรียมความพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือหากจำเป็นทั้งนี้นักโทษในเรือนจำดังกล่าวได้ประสบกับปัญหาด้านอาหารและก็เจ็บป่วยขาดยารักษาโรค มาตั้งแต่ไม่ใช่แค่เดือน2เดือนนะครับมาตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคม ปี 2565 เมื่อปีที่แล้วด้วยซ้ำขณะที่สถานการณ์ผู้ลี้ภัยครับเพราะว่าเราต้องพูดถึงเรื่องนี้ เพราะว่าเมืองลอยก่อรัฐกะยานั้น เป็นพื้นที่ที่ติดอยู่กับประเทศไทยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับสถานการณ์ผู้หนีภัยการสู้รบแหล่งข่าวระบุว่าประชาชนในเมืองลอยก่อกว่าครึ่ง ได้ลี้ภัยออกจากเมืองหลวงของรัฐกะยาบางส่วนได้หนีลงมาทางใต้มุ่งหน้ามายังชายแดนด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ขณะที่ผู้ลี้ภัยผู้หนีภัยการสู้รบชาวกะเหรี่ยงกะยากว่า 1,000 คนได้หนีภัยไปอาศัยอยู่ในประเทศไทยที่บ้านในสอยตำบลปางหมูอำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ศูนย์สั่งการชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน จังหวัดแม่ฮ่องสอนแถลงข่าวเมื่อวานนี้ครับ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาบอกว่าปัจจุบันมีผู้หนีภัยความไม่สงบชาวพม่าหนีเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวนทั้งสิ้น 2,618 คนประกอบด้วยพื้นที่บ้านอุนุตำบลแม่คงอำเภอแม่สะเรียง 487 คนพื้นที่บ้านจอปราคีตำบลแม่คงอำเภอแม่สะเรียงจำนวน 882 คนและพื้นที่บ้านใหม่ในสอยอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจำนวน 1,249 คน โดยทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้ให้การดูแลเพื่อมนุษยธรรมเป็นอย่างดีทั้งด้านที่อยู่อาศัยการให้การตรวจสุขภาพ และรักษาโรคครับ นี่คือพื้นที่ในรัฐกะยานะครับรัฐกะยาคือพื้นที่ที่ติดกับประเทศไทยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปดูกันต่อที่แนวปะทะในพื้นที่รัฐฉานตอนเหนือซึ่งติดกับประเทศจีนนะครับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ร่วม3กลุ่มกองทัพโกก้างกองทัพปลดปล่อยตาอางหรือว่าปะลองและก็กองทัพอารักันกำลังโจมตีกองทัพพม่าในพื้นที่รัฐฉานตอนเหนือตอนนี้ก่อนหน้านี้เรารายงานนะครับว่าดูเหมือน1ใน3ของกองกำลังร่วมชาติพันธุ์ ก็คือกองทัพโกก้างเนี่ย ดูเหมือนจะไปทำข้อตกลงหยุดยิงกับรัฐบาลทหารพม่าที่จีนหรือไม่ เป้าหมายก็คือหยุดยิงเน้นไปที่เมืองเล่าก่ายซึ่งเป็นเมืองชายแดนติดกับประเทศจีนหรือเปล่า โดยทั้งฝ่ายรัฐบาลทหารพม่าและก็จีนต่างออกมายืนยันนะครับว่ามีการทำข้อตกลงจริงแต่ว่าฝ่ายโกก้างกลุ่มชาติพันธุ์ยังคงปฏิเสธ แต่ว่าล่าสุด จะทำไม่ทำ แต่ว่าการสู้รบ กลับมาอีกแล้วนะครับเป็นการโจมตีจากฝั่งรัฐบาลทหารพม่า ซึ่งก่อนหน้านี้ออกมายืนยันว่าได้มีการทำข้อตกลงกับกลุ่มโกก้างด้วย มีรายงานนะครับว่ากองทัพพม่าได้ใช้เครื่องบินโจมตีทางอากาศฐานทัพของโกก้างเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาจนทำให้เมื่อวันอังคารเนี่ยกองทัพโกก้างก็เปิดปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ และการสู้รบก็ยังคงเป็นไปอย่างดุเดือด ส่วนอีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองน้ำซันซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองการค้าชายแดนพม่าจีน เป็นกองทัพปลดปล่อยตาอางหรือว่าปะหล่อง ซึ่งเป็นกองกำลังร่วมกลุ่มชาติพันธุ์อีกกลุ่มหนึ่งกำลังต่อสู้กับกองทัพพม่าในตอนนี้ปรากฏว่าล่าสุดมีการเผยแพร่ภาพจากกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์บอกว่าสามารถยึดอาวุธหนักของกองทัพพม่าได้เป็นจำนวนมากเป็นปืนใหญ่ที่มีขนาดใหญ่จนต้องใช้รถบรรทุกหลายคันในการลำเลียง นี่แหละครับ แล้วก็มีอาวุธที่มีการเผยแพร่ ผ่านภาพที่เผยแพร่ออกมาล่าสุดเป็นจำนวนมาก กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ชี้ว่าการที่กลุ่มชาติพันธุ์สามารถยึดอาวุธหนักของกองทัพพม่าได้ขนาดนี้แสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอที่แท้จริงของกองทัพพม่าครับ อย่างไรก็ตามการสู้รบในพื้นที่ในบริเวณนี้ก็ยังคงเป็นไปอย่างดุเดือดนะครับ ทีนี้เรามาดูท่าทีของฝั่งจีนกันบ้างนะครับ ย้ำนะครับ การสู้รบในพื้นที่รัฐฉานทางตอนเหนือ ระหว่างกองทัพพม่ากับกองกำลังร่วมกลุ่มชาติพันธุ์3กลุ่ม ดูเหมือนว่าจะมีมิติที่จีนมาเกี่ยวข้องเพราะ1พื้นที่ตรงนั้นติดกับประเทศจีนพื้นที่สู้รบเป็นเมืองชายแดนติดกับจีน ข้อ2ดูเหมือนว่าจีนจะให้ความสำคัญในพื้นที่นี้มาก เพราะว่ามีการทำหน้าที่เป็นตัวกลาง ในการเจรจาระหว่างรัฐบาลทหารพม่ากับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ ว่าทำข้อตกลงหยุดยิงกันไหม โดยมีการระบุชัดเจนเลยนะครับว่า ข้อตกลงหยุดยิงนั้นได้มีการเซ็นรับรองของทั้งสองฝ่ายแล้วด้วยโดยเน้นไปที่เมืองเล่ากาย แต่สถานการณ์ในตอนนี้ดูเหมือนว่าการสู้รบจะกลับมาแล้ว และเป็นการสู้รบที่กองทัพพม่าดูเหมือนว่าจะเปิดฉากโจมตีทางอากาศที่เมืองเล่ากายด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้เนี่ย โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีน ก็มีการแถลงข่าวเป็นการแถลงข่าวที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันนะครับ ถ้าเราไปดูเนื้อหาการแถลงข่าวที่ออกมาเผยแพร่ล่าสุดก็คือเนื้อหาการแถลงข่าวเมื่อวานนี้เนี่ยก็ยังมีการ ตอบคำถามจากสื่อมวลชนในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวบลูมเบิร์กตั้งคำถามถึงสถานการณ์ในพม่ากับทางการจีนนะครับโดยเฉพาะการที่จีนมีบทบาทเดินหน้าข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวระหว่างรัฐบาลทหารพม่ากับกลุ่มชาติพันธุ์แต่กลายเป็นว่ากลุ่มชาติพันธุ์ก็ออกมาระบุว่าดูเหมือนว่าการสู้รบจะกลับมาอีกครั้งแล้วหรือไม่เรื่องนี้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนระบุว่าเรื่องนี้เมื่อวานนี้ก็ได้ตอบไปบางส่วนแล้วแต่จะขอให้ข้อมูลอีกครั้งในวันนี้ ว่าบทบาทการเป็นคนกลางของจีนต่อสถานการณ์ให้ทุกฝ่ายในพม่าเดินหน้าเจรจาสันติภาพ จนมีการลงนามข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวที่เมืองคุนหมิงนั้น จีนเองก็ยังคงมีความหวังว่าทุกฝ่ายในพม่าจะปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อลดความตึงเครียดในพื้นที่รวมถึงรักษาสถานการณ์ให้การเจรจาหยุดยิงและการเจรจาสันติภาพเดินหน้าต่อไปได้นะครับ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนย้ำครับว่าจีนจะเดินหน้าร่วมมือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อยุติความขัดแย้งและสนับสนุนการพูดคุยในพื้นที่ภาคเหนือของพม่าเพื่อให้สถานการณ์ในพม่ายุติลงอย่างนุ่มนวลครับ นี่ก็เป็นท่าทีล่าสุด เกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบในพม่านะครับเป็นสถานการณ์ที่เรายังคงเกาะติดอย่างใกล้ชิดจริงๆเดี๋ยวในเชิงของมิติในเชิงของการมองภาพไปข้างหน้าในเชิงของสถานการณ์ที่อาจจะต้องมอง แล้วเชื่อมโยงมากับท่าทีของไทยเนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันต่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการพูดคุยกันต่อในประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับแต่ว่าอยากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดให้ทุกคนได้เห็นภาพพร้อมๆกันก่อนเพื่อให้อย่างน้อยที่สุดสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำตลอดนะครับ สถานการณ์ในพม่าซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของไทยเนี่ย จะบอกว่าไม่เกี่ยวกับไทยก็คงจะไม่ถูกแล้วแหละครับ สิ่งที่เห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาแค่ในรัฐกะยาก็ได้ เริ่มเห็นภาพของผู้หนีภัยความไม่สงบชาวพม่าข้ามมาที่ประเทศไทย เริ่มเห็นภาพของการสู้รบในรัฐกะยา ที่อาจจะนำไปสู่คำถามมากขึ้นเรื่อยๆว่า รัฐกะยา ที่ติดกับประเทศไทยเนี่ย กำลังจะเป็นพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งรัฐแล้วหรือเปล่า กำลังจะไม่ใช่พื้นที่ การปกครองของรัฐบาลทหารพม่าแล้วหรือไม่ ถ้าเป็นแบบนี้คำถามใหญ่จะตกมาที่ทางการไทยทันทีนะครับ ว่าไทยควรจะมีบทบาทวางตัวเองอย่างไรดี ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.